ถ้าคุณกำลังหัวร้อนอยู่แล้วก็มาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้าเติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปี เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมต่อง thorpido นะครับ คลิปนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผม ธนูฟ้ามาแล้วลูกจ๋านะครับ ธนูฟ้าที่หนูอยากได้นะครับผม ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้นะครับ ก็ไปสุ่ม gacha มานะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาบอกสูตรนะฮะ ในการสุ่ม gacha ยังไงนะครับ ให้มันได้ของตรงสายกับอาชีพของเรานะครับแหมก็เป็นสูตรลับนะฮะ มาแจกเพื่อนๆกันเลยนะครับผม ลองไปทำกันดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไง คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็ นี่ฮะ เฮ้ย เอ็ดการ์จะเกิดเดี๋ยวผมรีบไปละ รีบไปละ รีบทำคลิปก่อน เก้าสิบ นะครับ ของ เก้าสิบ เนี่ยมันใช้เหรียญทั้งหมดนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่จริงๆมันหาไม่ยากนะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปลงเอ่อดัน Dark Lord หรืออะไรพวกนี้ของมาย่อยเนี่ยมันได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีได้ของแบบขายไม่ออกมาอะไรก็เอามาย่อยก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรในการหมุนธนู เก้าสิบ กันเลยดีกว่านะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดดูอาวุธทองตรงนี้นะฮะ กดดูก่อนนะครับ หลอกมันนะฮะ หลอกเกมว่า เฮ้ย ฉันอยากจะได้ไอเทมอันนี้นะครับ ฉันอยากจะได้ไอเทมอันนี้นะฮะ แล้วก็จะหมุนอีกหลายครั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ให้มันแบบ เฮ้ย เออ เดี๋ยวมันต้องมาหมุนอีกหลายครั้งแน่เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า กดดูก่อนนะครับ เฮ้ย ว่าไอเทมนี้มันบวกอะไรบ้างนะฮะ step ต่อไปนะครับก็อ่าขยับหลอกนิดนึง เฮ้ย จะ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ดีนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำเป็นกดผิดนะฮะ กดตรงหมุน สิบ ครั้งตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ กดไปนะฮะ หนึ่งครั้งนะครับ สองครั้งนะฮะ สามครั้งนะฮะ สี่ครั้งนะฮะ ห้าครั้งนะฮะ เสร็จแล้วกดหมุนไปเลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมา อ่า เลื่อนตามลูกศรมาเลยนะฮะ แต่อย่ากดข้ามนะฮะ พอมาตรงนี้นะฮะ ให้เราหมุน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 นะฮะ หมุนให้มันงงเลยนะ หมุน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 ให้มันงงแล้วกดที่สีขาวครับ กดที่สีขาว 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 ปังไปเลยแล้วก็ โอ้ โอ้โห มันง่ายจริงๆนะครับ กด gacha ให้มันตรงสายนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นของในตู้ เก้าสิบ นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันมีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แม่มาออกธนู เก้าสิบ นะฮะ ที่เรา อยากได้พอดีนะฮะแหมก็ผมเล่น Hunter นะครับ และเล่นสาย longbow ด้วยโหแหม ออกตรงนี้พอดีเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรที่ สูตรลับเลยนะฮะ ไม่เคยบอกที่ไหน ไม่เคยมีใครทำแน่นอนสูตรนี้นะฮะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่เดียวในโลกนะฮะ มาดูกันดีกว่านะครับว่า stat มันเพิ่มแค่ไหนนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ แปดสิบ นะฮะ พอมา เก้าสิบ นี่ก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มมา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ได้ เอ ที เค เพิ่มมา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ Attack Speed เพิ่มมาเท่าไหร่นะฮะ ผมคำนวณแป๊บนึงนะฮะ คำนวณให้เห็นกันเลยนะฮะ ห้าสี่สี่ นะฮะ ลบ สี่ห้าศูนย์ นะครับ Attack Speed ที่ได้เพิ่มมาก็คือ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ ครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็ ถ้าใครที่ มีฟ้า แปดสิบ แล้วก็เจาะสองรูได้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้อง มาทำ เก้าสิบ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันบวกเพิ่มนิดเดียวเองนะฮะ อืม แล้วก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า ของมันอัพมัน ใช้อะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับผม ของที่ใช้นะครับ โอ้โห เผาจากดัน Dark Lord นี่นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นคิดเป็นเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ดูจากเซิร์ฟเวอร์ผมเลยก็ได้นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ เกือบล้าน เป็นล้านแน่นอนนะครับ เป็นล้านแน่นอนนะครับ โอ้โห ไม่คุ้มเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้มนี่แล้ว ไอ้นี่ก็หนักนะฮะ หินสเตนขั้นสามเนี่ย โอ้โห อันละ เจ็ดหมื่น ใช้กี่อัน สามสิบ อันนะฮะ สามสิบ อัน โอ้โห ลองลองคำนวณดูดิ ลองคำนวณเล่นๆดูดิ เจ็ดห้าหกศูนย์ศูนย์นะฮะ คูณสามสิบนะฮะ สามสิบ ก้อน สองล้าน โอ้โห สรุปคุณต้องใช้เงิน สาม ล้านนะฮะ คริสตัลหรือ สาม ล้านพิษแดงนะฮะ เพชรแดงไม่ใช่พิษแดงนะฮะ คุณถึงจะอัพ เป็น เก้าสิบ ได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ โอ้โห อีกเท่าไหร่วะเนี่ย เซนนี้ สิบแปด ล้านเลยเหรอ บ้าแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เซนนี้ สิบแปด ล้าน โอ้ ถ้าใครที่มีเยอะอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่บางคนนี่ก็ ใช้เยอะนี่มีปัญหาแน่นอน สิบแปด ล้านเซนีนี่เยอะมากนะ ต้องฟาร์มกันหลายวันนะฮะ ถ้าใครที่ไม่มีพ่อค้าตัวเด็กด้วยเนี่ย โอ้โห ลากเลือดนะฮะ ยิ่งถ้าใครแบบใช้ธนูธาตุฟาร์ม หรือแบบสืบทอดบ่อยๆนี่นะ จุกเลยนะ จุกแน่นอนนะครับผม อ่ะ ก็ แจกสูตรกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปใช้แล้วก็ได้ของตรงสายนะครับจะได้ประหยัดตรงนี้ไปนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับอย่าไปทำไปเลยนะครับแค่เก้าสิบครับมัน ไม่คุ้มหรอกนะครับเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ ถ้าถามว่าเท่ไหมนะครับก็ ผมว่ามัน มันไม่ค่อยเท่นะฮะ ไม่ไม่เท่เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนยิง ปึ๊บ เนี่ยธนูมันจะเป็นแบบหัวกะโหลกอะไรอย่างนี้นะฮะแบบว่า หลอนๆหน่อยนะฮะ ซึ่ง ธนู แปดสิบเนี่ย เท่กว่าอีกนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะธนูแปดสิบเนี่ยเท่กว่าเยอะเลยนะฮะ ฟึบ นี่ฮะ นี่ธนูแปดสิบดีไซน์สวยกว่านะครับนี่เป็นคลิปแดงๆอะไรอย่างนี้ดูมีราคามากกว่าอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ